มีอะไรนั่นน่ะ
ในเตียง
โอ้ย เอาแล้วครับผม โอ้เอาแล้วครับผม โอ้ สวัสดีครับผม วันนี้พามาดักหนูครับผม วันนี้เราจะดัก ซ้ำหมายเดิมครับซ้ำหมายหนูครัวตรงนี้ครับผม ก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูได้นะครับผม นี่ครับซ้ำหมายเดิมมากับพานแฟ้มครับผม เดี๋ยวอีก2คนมาตอนกลางคืนนะครับผม นี่ครับหมายเดิมของเราก็เหมือนเดิมครับผมใครยัง ไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้นะครับคลิปเก่าครับผม ที่เราดักไว้นะครับ หมายเดิมตรงนี้ครับผมนี่ ลืมเอาไปครับผม นี่โอ้ย วิ่งด้วยนะครับนี่วิ่งชนด้วยนะครับ ลืมเก็บกำดักไปครับผมเก็บไม่หมดเนาะ นี่ฮะ มากับพานแฟ้มกำลังใส่อยู่ ผมใส่ไปแล้วครับหนึ่งหลังเมื่อกี้แล้วก็ผมดักไว้นู่น แถวฝั่งนู้นอีกด้วยครับ แถวแกะข้างๆป่าฝั่งนี้แหละอยู่แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม เดี๋ยวต้องคืนไปลุ้นฝั่งนั้นด้วยกันครับผม นี่ครับผมดักไว้ครับนี่ ฮะ ผมดักไว้ครับตรงนี้มันโล่งไงครับผมพอผมทำให้มันโล่งมันโล่งปุ๊บหนูตรงนี้มันก็จะสปีดครับ มันจะวิ่งเร็วอ่ะ วิ่งเร็วปุ๊บมันจะทำให้ ไปชนบ่วงครับได้ง่ายปุ๊บบ่วงมันก็จะดีเร็วครับ ครับผม ตรงนี้คลิปที่แล้วก็ จัดไป2แต้มครับผม คลิปที่แล้ว ตรงนี้จัดไป2แต้มผมก็มาล่าอีกเพราะว่ามันมีหลายตัวนะครับผมอันนี้ มันยังมีวิ่งอีกนะครับผม นี่ครับรูของมันฮะ นี่ครับ โอ้โหถ้า มีรอย การ ขุดแบบนี้ครับแปลว่ามีตัวแน่นอนโอ้ มีทางทำทางวิ่งขึ้นใหม่ด้วยครับนี่ฮะ ขึ้นไปข้างบนนั้นครับ โอ้ยนี่ โอ้ยมีทางวิ่งขึ้นใหม่ครับผม แปลว่ามีตัว 100% นะครับ แล้วก็รอลุ้นกันว่าจะมีติดหรือเปล่าเนาะ นี่ ติดแล้วอาทิตย์ คลิปที่แล้วก็ติดตรงนี้ไปด้วยครับผมคลิปที่แล้วนะ นี่ครับยังมีทางสวยๆวิ่งอยู่นะครับผม นี่ครับผ่านแฟ้มดักครับผม นี่ ผ่านแฟ้มดักนะฮะ นี่ครับกำดักที่ผมเอามาวันนี้ ครับ เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ราวๆ50ครับ ใส่ไปแล้ว ก็ประมาณ30ประมาณ30ประมาณ20 30ประมาณนั่นแหละครับผม ดักไปครับผมเอาครับขอ ดักก่อนนะครับผม ก็ บ่วงที่ผม ทำให้เป็นวงกลมก็นี่ครับกดสปอนเซอร์เหมือนเดิมครับผม ทำให้เป็นวงกลมครับแล้วก็ ดักไปครับผมครับ ขอดักก่อนนะครับผมกลัวมันเดี๋ยวมันจะมืดก่อนครับผม น่าจะมีอีก หนึ่งที่ ที่ผม จะไปดักอีกครับผมไปครับ เดี๋ยวเจอกันตอนคืนนะครับผม มาครับไปลุ้นหนูกันครับ ตอนกลางคืน จะมีตัวหรือเปล่า มันดิ่ง ไปลุ้นกัน จะวิ่งหรือยัง ตรงไหนแฟม โอ้ย บักหมอนี่
ฮะ เอาหนูเลยเอาหอยทาก
เตี่ยใครวะ
ตัดเลยเนี่ย
หอยทากครับ
กินไม่ลองนี่ ไปกินจี
ตรงนี้ยังไม่ติด ยังหนูยังไม่วิ่ง
นี่ดี
ลุ้นกัน ยังไม่นี่เลย เอาดีดเอา โอ้เอาแล้วครับผม
เรียบร้อย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนี่
ตูเอาเตรดีดเหรอใส่
ลูกมาแล้วหนึ่งแต้มเอ้ยเดี๋ยวมันตาย
เอา
เก็บ หนึ่งแต้มครับผม
เดี๋ยวแฟมตายตายตายนะ
เอ้ ย ว่ะ
คมอะไรจะนับ
ไม่มีลวดเบอร์นี่แล้วไม่มีลวดแล้วเลย หมดแล้ว ถ้าใส่นี่หมดคือหมดเลย ลวดไม่มี ไปเก็บกัน
เก็บครับหน้าทอง
ไปครับขอเก็บหนูกันครับ มาครับลุ้นต่อ หอยทากเยอะมากเลย หลังนี้ยังอยู่ นี่ยังอยู่ ยังอยู่ครับผม ทางนี้อยู่เหมือนกันครับ
เออเนาะดะฟรีเนาะ ลูกเราจะปรุงอะไร ลูก
หลังนี้ก็ยังอยู่
อยู่ไหนไม่รู้ตอนนั้น
ไปลุ้นกันครับผม มาครับ ด้านหน้านะครับผม ลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า หนูมันวิ่งหรือเปล่า
นี่รถหนองโพรงต่อ มันวิ่งในโพรงนี่ ฮะ ไม่ รุ่นหนองโพรงก็มันวิ่งแบบนี้
ลงทางนี้กัน
ฮะ
เอาดีดอีกแล้ว
แต่ไม่อยู่อ่ะ
ดีดไม่อยู่ครับ
เคยบอกไปเดี๋ยว
ทาง
ยังเดี๋ยวไอ้
หนูวิ่งเข้าไม่ดีดเฉยเลย
นะ
หลังนี้ไม่ดีด หลังนี้ดีดหลังนี้ไม่ดีดครับ หนูวิ่งเข้า ใส่ก่อนครับ
นี่เติมจะได้เลย
นะครับมาลุ้นฝั่งนี้กันครับ จะมีแต้มไหม
ดูวีไหม
อะไรนั่นน่ะ
ไม่เปลี่ยน
โอ้ย เอาแล้วครับผม
กระตูต่อ ทุกตรงเลยเนาะ ตรงจะแห่นะ
เมียนกันเอาทุ่ม
แต้มที่สองครับ
ตอนนี้
ลองไม่ในหนัง
กลางเลย
นี่
นี่นะครับ
อุ้ยนี่
แต้มที่สอง ทุ่มเกินเตอเจ็บโคลนเตอ
หนูครัว
เลี้ยงครับ ถ้าคุยแบบนี้นะนี่ตัวใหญ่ขึ้น
ตัวผู้ตัวเมีย
ทดสอบครับ ทุ่มเกินเตอ
ใช้กลางๆได้อยู่
โอ้ตัวเมียอีกแล้ว
เปิดถุงนางไก่
ไอ้คลำที่มุ่นอ่ะแบบว่าตะกมึง
เออฉันเป็นแต่มือ
ตัวเมียอีกแล้ว
ว่าเจ็บขนาดโคลน จึงกรอยพอดเลย เฮ้ยแฟนเลยก่อน
ลูก
เฮ้ยปัน
จับเนื้อเอาหนึ่งสอง
ครับ
ได้เลยมาคำได้
เก่งวีปรุงวันนี้เนาะ
โอเค สองแต้ม
ដាក់តង់នេះទេ
คำเพลงนะ
ตี ท้ายแกสตอรี่มาคือ
อ๋อมันอันนี้แสงนะ
ลอง
มาให้
หมดละ ไปลุ้นอีกฝั่งครับ
รูดออก
ไปครับไปลุ้นกัน
ดีดีดี
ขึ้นมานี่แล้ว
ร้อยร้อย ที่เดิมอีกที่
เริ่มได้3-4ตัวแล้วตรงนี้ ไม่ตัวนี้เนี่ย
นะ นี่ที่ผมรีวิวตรงนี้ ก็เรียบร้อย โอ้โห ที่เดิมและ เท่าเดิมด้วย
สายเดิมครับ4ตัว5ตัวแล้วครับตรงนี้
นี่มันวิ่งเจาะอยู่นะนี่
น่ากระตุยปืนเจ็บแน่นอนเลยวาริงลูกตุย ปึ๊บปึ๊บ
สงสัยมีแต่รุ่นนี้แหละที่วิ่งเจาะตรงนี้
มีเวียคิวอยู่แถวนู้น ปั้นท่อง
ใช้ จัดไป3แต้ม
Baru akan nonjok lagi.
เฮ้ยอยู่สันดิ มันตรายก่อนแวงกัดกู หนึ่ง โง่
งอกัดนักมิง
กัดคลือเลยนะ แต่ไปบนตัวก่อนด้วยนี่
ไป
ไม่ได้
นี่
กัดได้ดับ ไม่ดับ
สี่ตรงนี้4แต้มแล้ว
ใจนะแต่ดีดนี่ อันนี้รูด นี่ รูดปีเลย
อุ้ยตัวนี้รูด
เมียนติดเลยเมียนติดก็ได้รุ่นเนี่ย เมียนเจริญเลยเมื่อวาน
โอเคครับ อุ้ย
เฮ้ยลองมือนี้เท่าแต่มันรุด
สวยๆ ดิ่งดิ ของบุญครับ ใช้นี่นะครับ
เฮ้ยขนาดนี้เลยรถเจนจาบัน
ปันไหน
ฉะนั้นเจงคะแนนโจลขนอโจลวิ่งนะ
นี่ ได้มา3แต้ม
เจงคะแนนไปโจลขนอ No problem.
นี่ครับ3แต้ม ไป ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ
โง่มาติดอีก
เรามายามบ่วงกัน จะมีแต้มหรือเปล่า อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ตัวเลย
โจลที่ไหนเนาะ นู่น
ชน
นู่นนู่นถอยถอยถอย
ชน
อย่างขึ้นนี่
โอ้
ใช่ตรง
โหอีกมาอีกแล้วนี่
เงือบอะไร
เรียบร้อย
อีน่าก็ปัวอะไรเนาะ
โอ้อันนี้วิ่งครับ
ปั่นรถได้หรอ เดี๋ยวละ
เรียบร้อย ห้อยตรงเตงแล้ว ตัวใหญ่มาก เท่าเมื่อคืนนะ
รุ่นเดียวกันหมดเลย
ไป
ตัวที่ 7ตัวที่8แล้วมั้งตรงนี้เนี่ย
ครับผม เช้านี้ลุ้นแค่ตรงนี้พอครับ ทางนั้นไม่มีแต้มเลย
เตรียมสอดีดว่ะฟิว ได้เจ้าข้างเลย
แต้ม แล้วก็หมด โอเคครับ เก็บ
ฟิวเธอไปจุดนี่แต่มวยริฟิวมันมาปากนี่
ดีมือว่า บางทีมีทางขึ้นข้างบน
ทางขึ้นได้รอดว่านี่หรือว่ามันเอียงไม่วะหลบนี่ หลบว่าอะไรมัน
ไป เช้านี้ได้1แต้มเมื่อคืนได้3ตัวเป็น4ตัว สำหรับคลิปนี้ โอเคครับผม
กาย